เรากำลังไปไหนครับ
You're almost there. Wait till you see this view, Lara.
Almost there.
Take my hand.
Bye.
Thanks.
Wow.
Look at that.
It's amazing.
It's amazing, isn't it?
But the snow coming off those peaks is a bad sign.
Let's go. นี่เรากำลังเล่นเกม Tomb Raider เราจะเล่นเป็น ตัวละครเอก
The trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
ชื่อว่าลาล่า ตอนนี้เราอยู่บน เทือกเขา แห่งหนึ่ง
All right, let's take it easy here.
นะครับ ก็ หวังว่าจะสนุกนะเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่
This wind is crazy.
เก่า แล้วในปี สองพันยี่สิบสี่เป็น
We just need to keep moving.
อาร์ ซี พี อะไรต่างๆนะครับถ้าจำไม่ผิด
Hey, even if we don't find anything up here,
ไม่รู้เสียง ไมค์เราดีหรือเปล่าเราจะปิดแอร์
your dad would be proud.
นะ
I know, but I have a good feeling about this.
หวังว่าเสียงจะดีขึ้น ตอนนี้มีผมนะครับ ผมแป้ง มาเล่นกับน้องฮัทฮัทเรียกสิฮัลโหลดิฮัท ไม่ใช่พอ แล้วก็ ดูเรื่องเป็นเปียโนของตัวละคร
Whoa!
ผจญภัย
Shit!
แอค ชั่น อาร์ พีจี
You okay?
Lost my footing.
ระบบแบบ single player ก็ คือเหมือน
I'm fine.
เนื้อเรื่องจะค่อนข้างเป็นเป็นเป็นเส้นตรง แต่ก็ มีทางค่อนข้างกำหนดไว้ โอ้
Damn,
ตก
that was close.
Lara! Are you all right?
Jonah!
ได้ยินเสียงไหมครับ
I'm here!
I'll climb down there and get you!
No! It's too dangerous! I can climb back up!
Are you sure?
Just stay put!
อ๋อ มีตรงนี้ไปเออก็จะว่าตรงนี้ ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้ก็คือ โอเคครับ โดดแล้ว
ปิน
ปีนนะปีนตรงไหนนี่น่าจะกระโดดไปทางซ้าย ปึ๊บ
I need to jump across!
ก็
Yeah, okay.
เดิน
Now grab my hand.
โอ้ เราจะอธิบายว่า ในเกมนี้มันมันเป็นเกมที่ประจนภัยก็ตัวละครก็คือมาล่าสมบัติ แล้วก็จะเข้าแบบวิบากกรรมต่างๆเช่นแบบเจอผู้ร้ายนะครับผมหรือเจอแบบสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ผมเคยเล่นภาคหนึ่ง ที่เป็นแล้วละครใส่ชุดแบบว่า เสื้อกล้ามสีดำ
Don't worry, I'll catch you.
โอเค เฮ้ย โอเค
Got you! Shit, Lara.
ตรงนี้มันจะมีเนื้อเรื่องที่เป็น cutscene อยู่เรื่อยๆว่าชอบหรือเปล่า
You're gonna give me a heart attack. Are you okay?
แต่จริงตัวเกมพอมันเป็นเส้นตรงแล้วก็มันจะไป
Yeah. Come on.
เผชิญกับ puzzle ในจุดต่างๆนะครับ ก็ความสนุกของเกมก็คือเนื้อเรื่องนะครับผมการผจญภัย แล้วก็มี การ
Looks like we gotta go through.
แก้ puzzle ต่างๆแล้วว่าแต่ว่าระบบในเกมเนี้ยในภาคนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีระบบการ up level ตัวละคร นะครับเดิมเนี่ยเวลาละครมัน เหมือนเขาเก่งอยู่แล้วไม่ต้องอัพอุปกรณ์
Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave.
ปืนให้ยิงแรงขึ้นหรือว่ามี skill อะไรเพิ่มขึ้น
Do you really think we'll find this lost city?
แต่ ว่า พอภาคนี้ผมได้ ข่าวมา ว่าอ่านรีวิวมาว่าจะมี
I know this is a long shot,
ระบบ
but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
การ พัฒนา item equipment ต่างๆก็รอดูว่าเป็นไง
Oh, I guess if I was gonna hide a lost